สำหรับแฟชั่นโชว์เซตที่สองนะคะ จากแบรนด์โบวี่ยีนนั่นเองนะคะ ในแบบค่ะใส่กางเกงนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศกันเลยทีเดียวนะคะบ้านเราเมืองร้อนเนาะ ฝนตกบ้างอะไรบ้างนะคะก็สามารถใส่ได้ แบบทุกวันกันเลยทีเดียวค่ะสวมใส่กันแบบสบายๆนะคะ และรวมถึงนะคะเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตนะคะกับตัวนอกของเราจากโบวี่เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับนางแบบของเรานะคะกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงขายาวค่ะขออภัยค่ะกางเกงขายาวสีเขียวเข้มนะคะและเสื้อยีนแขนยาวนั่นเองนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะที่ชื่นชอบค่ะกับการแต่งกายนะคะแบบ adapt adapt mix and match อะไรแบบนี้นะคะคุณก็สามารถนะคะแต่งกายนะคะด้วย ด้วยความเหมาะสมนะนะคะและที่สำคัญค่ะสำหรับน้องนางแบบของเราวันนี้นะคะ แต่ท่านบอกว่าใส่เสื้อเชิ้ตยีนแบบธรรมดาปกติเนี่ยอาจจะดูธรรมดาไปเนาะนะคะแต่ว่าเราก็สามารถ adapt ได้นะคะ แบรนด์ต่อไปค่ะจากลีนั่นเองค่ะในแบบนะคะสวมกางเกงขายาวรุ่นบีชนะคะและเสื้อตัวในนะคะเป็นเสื้อยืดสีขาวค่ะตัวนอกนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะซึ่งมีลายพิมพ์เรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งนะคะวันนี้ค่ะมาพร้อมกับเข็มขัดสีน้ำตาลกันด้วยนะคะ สำหรับน้องนางแบบของเรานะคะ สวมใส่กางเกงยีนขายาวนะคะ จากลีเช่นเดียวกันค่ะและรวมถึงเสื้อนะคะซึ่งเป็นเสื้อที่สามารถสวมใส่ได้สบายเลยนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นของเราเนี่ยนะคะเป็นแบบแขนกุดนะคะสีสันสดใสค่ะเหมาะสมนะคะกับวัยรุ่นวัยทำงานนะคะเรียกได้ว่าทุกๆวัยค่ะสามารถสวมใส่ได้นะคะแบบสบายๆตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับแต่ละแบรนด์นะคะจาก วันนี้นะคะที่มาจัดกิจกรรมกันนะคะจากโปรโมชั่นที่ลดราคากันแบบสุดๆแบบนี้นะคะฉันเชื่อว่าหลายท่านค่ะ เห็นน้องๆนางแบบในแบบใส่กันแบบนี้แล้วเนาะ อยากดูดีแบบนี้มั่งอ่ะ ต่อไปนะคะจากแบรนด์ฮาร่าค่ะ ออกเป็นมินิสไตล์นะคะ จากน้องๆนะคะหนูๆนะจ๊ะที่ ชื่นชอบการแต่งกายนะคะให้ คุณลูกๆหลานๆเนาะ จากมินิสไตล์นี่เองนะคะสำหรับน้องผู้ชายนะคะสวมใส่นะคะในส่วนของเสื้อยืดค่ะน่ารักน่ารักนะคะจากมินิสไตล์นะคะ วันนี้มาพร้อมกับกางเกงยีนขายาวนะคะพับขานิดนึงแลดูน่ารักกัน ค่ะ สามารถถ่ายภาพนะคะแล้วก็ สอบถามรายละเอียดได้นะคะแต่ละชุดนะคะต้องบอกจริงค่ะว่าวันนี้นะคะในส่วนของบิ๊กสไตล์ของเราค่ะลดราคาไปสูงสุดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะวันนี้ไปช้อปปิ้งกันนะคะภายในงานนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ
เอามา เออไม่ทันตั้งทีอย่างเงี้ยเอานี้ เอาหยุดข้างหน้าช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 ้า
จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะน้องๆหนูๆนะคะก็สามารถ แต่งกายนะคะในสไตล์แบบ เป็นวัยรุ่นนะคะก็ดูดีนะคะแต่ว่าในส่วนของนะคะเสื้อผ้าต่างๆตรงนี้นะคะ
เดินกลางขา